สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางด้วยจ้าสวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าด้วยจ้าขอบคุณทุกการรับชมจ้าขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์เนาะจ้าคลิปนี้มาพบกับแนวทางหุ้นนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายวันพฤหัสวันที่สิบสองเดือนสิบมาพบกับแนวทางของแอดจอยจ้า ผลของวันที่สิบเอ็ดกับฮังเซกอ่านิเคอิจ้ารอบเช้ารอบบ่าย สำหรับนิเคอิรอบเช้าเด่นวิ่งรูดอยู่ที่ห้ากับสี่ ผลจะบน เจ็ดสี่แปดจับคู่เข้ากันไปตรงๆสี่แปด มาตัวเน้นเต็มเต็ม รอบเช้าบนจะเด่น สี่วิ่งรูดสี่มาจ้าโอ้โหลืมบอกพี่น้อง เอฟ ซี เมื่อวานว่าสิบอกกันลืมบอกว่าถ้ามักถ้าชอบอ่าสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่ถามเข้ามานะจ้าอย่าว่าอยากได้ตัวจับวินสาม อ่าสามสุดสามตัวนะจ้าว่าสิบอกเมื่อวานนี้ว่าให้เอารอบเด่นของรอบเช้ารอบบ่ายถ้ามักถ้าชอบก็มาจับคู่ใส่กับ ตัวจับคู่ตัวเจาะได้เนาะจ้ะ อย่างเด่นเจ็ดวิ่งรูดเจ็ดอยู่รอบบ่ายเนาะจะจับใส่กับสี่แปดถือว่าได้ตรงๆเลยเนาะ อ่าสำหรับรอบเช้าของเฮาบนเข้ากันไปตรงๆจากสี่แปดเด่นสี่วิ่งรูดสี่มาจากตัวเน้นเต็มๆล่างออกเก้าห้าเก้าหาจับคู่พลาดไปเนาะจ้ะโอ้โหนะเสียดายจะมาเด่นหาวิ่งรูดหาจะใส่วิ่งของอุลุใส่วิ่งใส่รูดของเฮา บ่พลาดจะรอบเช้าล่างเก้าหาหาเก้าจ้าอ่าสำหรับรอบบ่ายนี่ พลาดไปเนาะจะพ้นออก หกห้าหนึ่ง แปดเก้าเด่นหกวิ่งรูดหกรอบบ่ายมาอยู่หลักร้อยเนาะจ้ะสำหรับ รอบบ่ายเนาะ อย่างหาหาหนึ่งเด่นหาวิ่งรูดหาอยู่รอบเช้ามารอบบ่ายได้อีกเนาะจ้าอ่าโอเคจ้าสำหรับนิเคอิของมือว่านใจยินดีกับ เอฟ ซี ที่ตามยินดีกับคนที่ตามด้วยจ้าแนวทางของเฮามารอบเช้าจะเต็มเต็มทั้งเจาะทั้งรูดจ้า ตามต่อกับนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายของวันที่สิบสองจ้ามื้อนี้แนวทางสีมาให้ตามสูตรรอรุ่นไปด้วยกันเด้อจ้าถ้ามักถ้าชอบคอยตามจ้าบ่มักบ่ชอบก็สามารถปล่อยผ่านได้นอกจากแนวทางตัวเลขถูกตัวมีเขามีหลุด ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอดจอยด้วยนะจ๊ะขอกำลังใจจากพี่น้อง เอฟ ซี นิดหนึ่งนะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดจอยด้วยนะจ๊ะเพื่อจะได้ เป็นกำลังใจให้กับแอดจอยวางแนวทางอยู่กับพี่น้อง เอฟ ซี ต่อไปแบบโดนๆยาวๆจ้า สำหรับนิเคอิรอบเช้ามือเด่นวิ่งรูดอยู่ที่สองกับหนึ่ง จับคู่เด่นสองวิ่งรูดสองรอบเช้าจ้าสองสี่ สองห้า สองหก สองเจ็ด สองเก้า หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดจ้า สำหรับรอบบ่ายเด่นวิ่งรูดอยู่ที่แปดและเจ็ดจ้า แปดเจ็ดวิ่งรูดจับคู่รอบบ่ายเด่นแปดวิ่งรูดแปดจับคู่ให้แปดห้า แปดหก แปดหนึ่ง แปดแปด แปดเจ็ด สำหรับเด่นเจ็ดวิ่งรูดเจ็ดจับคู่เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเก้า เจ็ดหนึ่งจ้า สำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้า รอบบ่ายขอเน้นอยู่ที่เจ็ดห้าเจ็ดสี่ แปดหก แปดแปด รอบเช้าขอเน้นอยู่ที่หนึ่งห้า กับหนึ่งหก สองเจ็ด สองห้าจ้า สำหรับแนวทางนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายมื้อนี้วันที่สิบสองตามนี้เลยจ้าขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆกันทุกคนทุกท่านจ้าฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอดจอยด้วยเนาะจ้าอ่ะถ้ามักถ้าชอบปล่อยตามถ้าบ่มักบ่ชอบก็สามารถปล่อยผ่านได้เนาะจ้านี่คือบ่มีการบังคับกันแต่อย่างใดเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า